ลำธารหิน คลองไส้ไก่มันจะต้องมีช่วงหนึ่งที่ตัดผ่านถนน
แต่ว่าจะมี
เราจะไม่ฝังท่อ แต่เราจะทำลำธารหินกัน ทำไมต้องเป็นหิน ก็เป็นเพราะว่าดินรถมันวิ่งผ่านไม่ได้ไง มันจะติดลม
ฝังหินลงไป เอาหินเล็กๆอัดเข้าไป น้ำไหลปกติแค่นี้พอ แต่ถ้าแรงขึ้นก็มานี่แรงขึ้นก็มานี่ คือนี่คือสิ่งที่เรา อยากชวนให้ทำ
ก่อนจะไปลงมือทำ เรามานั่งเรียน มานั่งทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่า
ทางวิศวกรรมว่าในเรื่องน้ำกับดินการบริหาร อันเนี้ยปวดหัว วิธีการจัดการน้ำของราชการก็ทำ
การทำแบบหน่วยงานใหญ่ใช้เงินเยอะเราจะไม่ทำครับเราจะทำแบบคนจน
ออกพระราชบัญญัติเวนคืน คุณทำเลย กะเหรี่ยงเรียกวิศวกรน้ำว่าที่บ่อโคะคือในเนี้ยต้องตกลงกันให้ได้ว่าตกลงคุณจะเอาแบบไหนคือวิศวกรน้ำหรือแก่ฝายประจำหมู่บ้านเราแม่น้ำสายที่ใหญ่ที่สุดในโลกมันไม่ได้อยู่บนดินครับมันอยู่บนฟ้าคือถ้าเราเป็นวิศวกรแก่ฝ่ายแล้วไม่เข้าใจเรื่องแม่น้ำสายที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่บนฟ้าคุณก็จะพังพินาศทำไมผมต้องใช้ปั๊มขนาดนี้ต้องใช้ท่อขนาดนี้ต้องเอาน้ำขนาดนี้ทำไมต้องมีลำห้วยขนาดนี้ทำไมต้องมีคลิกใส่ท่อไม่ได้ไงคือยังไงกรุงเทพก็ท่วมหมดที่มันท่วมเพราะอะไรพื้นที่ตรงนี้เขาเรียกอะไรทั้งหมดเนี่ยปากแม่น้ำเขาเรียกอะไรคือดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำน้ำจะต้องหลากทั้งหมดนี่จะต้องฟลัดมันจะต้องฟลัดน้ำต้องหลากลง หลากลงทะเลโดยตรงหลากลงปากแม่น้ำคนรุ่นพ่อแม่เราออกแบบสร้างบ้านคือเปิดเสาสูงไว้อย่างนี้พอน้ำหลากมาปั๊บผ่านใต้ถุนบ้านล้างความสกปรกไปหมดใช่ไหมไม่มีการกักขังคนที่ไปจบเมืองนอกมาสร้างบ้านเลียนแบบยุโรปก็เริ่มถมดินครับพอเริ่มถมดินเกิดอะไรขึ้นเจ้าหนึ่งถมน้ำก็ไปไม่ได้ของกูไม่ท่วมกูไหลลงข้างครับแต่น้ำหลากมาพับกั้นครับอีกเจ้าท่วมอีกเจ้าถมอีกเจ้าถมสรุปแล้วน้ำก็ขวางอยู่ข้างบนนี่ติดเต็มไปหมดท่วมแมงบนไอ้ที่นี่มาที่หลังถมแม่มสูงกว่าไปไหนไม่ได้มาข้ามครับข้ามไปติดแปลงที่สองไอ้แปลงที่ถมไปปีแรกท่วมไหมท่วม เราจึงต้องการคนที่สนใจแล้วตั้งใจเรียนรู้ไม่มีใครเรียนมาผมไม่ได้เรียนมานะครับผมตั้งใจเรียนรู้ด้วยการลงมือทำไปช่วยเขาไปช่วยเขาไปช่วยกันเป็นพันครั้งจึงมีความรู้ขึ้นมาถ้าคุณอยากจะรู้อย่างผมก็ต้องไปช่วยเขาทำอย่างนี้ครับไปเสียสละไปเรียนผมไม่ได้เรียนมาผมไม่ใช่วิศวกรผมเป็นนักรัฐศาสตร์ถมได้ถ้ามันจำเป็นท่อห้ามใช้แต่ถ้าใช้ได้เมื่อจำ คำถามคือมันจำเป็นหรือยังถ้าไม่จำเป็นกูใช้แม่งทำเหมือนคนอื่นโง่เหมือนคนอื่นสุดท้ายฝังท่อ7 ครั้งขุดไปเจอท่อเดิมแตกเคยเจอไหม1ถมนะครับ2ท่อ ด้วยพื้นที่ภูมิประเทศแบบนี้กับพื้นที่ภูมิประเทศบนเขาเนี่ยอันนี้พยายามจำลองให้ดูว่ามันเป็นพื้นที่ภูเขาให้ดูต่างกันนะครับวิธีจัดการ คุณสร้างถนนขวางมันใช่ไหม เส้นทางสมมติคุณเปิดถนนสูงขึ้นมาเนี่ยวางท่อระบายน้ำเลยป้าบ ก็เริ่มเทิมเลย รัศมีเป็นเมตรเลยนะ อันนี้คือน้ำวิ่งผ่านน้ำวิ่งผ่าน พอแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดเทน้ำลงมาแล้วมีกิ่งไม้ขวาง กิ่งไม้ขวางมีใบไม้ขวางมีหญ้าไปขวางมีกิ่งไม้มีท่อนซุงขวางเกิดอะไรขึ้นมันก็ตันตันแล้วน้ำไปไงไปไหนก็ล้นข้ามครับล้นข้ามชิบหายหมดไหมพังไหมครับแล้วแนวโน้มจากอากาศร้อนโลกร้อนมันทำให้อัตราการระเหยการเผาน้ำระเหยขึ้นไปทำให้ลำธารแม่น้ำบนท้องฟ้าใหญ่ขึ้นการระเหยเร็วขึ้นลำธารน้ำใหญ่ขึ้นมากขึ้นเวลาเขาตกลงมาจะรุนแรงกว่าเก่าไหมครับน้ำไหลปกติมันก็วิ่งมันแค่นี้ แค่นี้พอ แต่ถ้าแรงขึ้นก็มานี่แรงขึ้นก็มานี่ เวลาฝนตกคือนี่คือสิ่งที่เรา อยากชวนให้ทำ
เมื่อเข้าใจแล้วก็ได้เวลาลงมือทำ
ปั๊ม ด้วยแสงอาทิตย์
น้ำตกแห่งนี้คือต้นน้ำครับ วันนี้เราจะทำทั้งหมด 3 ลำธาร
เส้นในนี่สำคัญที่สุด
สถานที่นี้คือ Eco Village บึงน้ำรัก ชุมชนกสิกรรมธรรมชาติ
เอาตัวนี้นะกับไม่ใช่สิกับผิวมันเนี่ย
กับหินผิวหิน
คุณต้องการให้น้ำมันวิ่งต่ำถูกไหม
อ่าฮะ
ให้ถนนมาอยู่สูงกว่าน้ำเข้าใจปะ พื้นเนี่ยต้องเป็นลูกรัง แต่ริมมาต่ำไว้
อาจารย์ยักษ์จะพายเรือไปกินข้าวที่คุ้มศิลปิน
เชิญครับพี่แอน
กล้องใหม่พชร อาจารย์
ลอยเรือลอยลำมาตามชายคลอง
โอ้เพลงสุดยอด
วันนี้
เข้ากับบรรยากาศเข้ากับภูมิสังคม
นะพ่อ
โอ้โห โยนมือถือก่อน
ครับ
ตัวนี้ถือเป็นความลับเลย
นั่งเรืออาจารย์ยักษ์พายให้มากินข้าว ที่นี่เผือกเขาอร่อยมากด้วยนะ
แล้วข้าวอ่ะ
ข้าวก็อร่อยโอ้ยกับข้าวอาหารการกินที่นี่แบบ สมกับคำว่าภาคเหนือจะเรียกว่าเอามื้อใช่ไหม นี่มาทีเอาหลายมื้อเลยอ่ะ
เฮ้ย
อร่อยไหมเผือก
อร่อยอร่อย
เป็นไงบ้างอ่ะ เผือกจริงๆเนาะอร่อยมากอ่ะมันหวานมันอ่ะไปเติมเผือกกันดีกว่า
ไปเพิ่มดีกว่า
โอ้ย
อิ่มแล้วก็มาลุยงานกันต่อ อาจารย์ยักษ์จะพาทัวร์คลองไส้ไก่ไปกันครับ
จากคุ้มเนี่ย21หลังคาเรือนไปคุ้มศิลปินอีก20หลังคาเรือนนี่วิ่งตามลำธารเล็กๆนี่ลำเหมืองโบราณนะ เราพยายามล้อเลียนโบราณ ไม่ใช่ต้นน้ำจริงแต่เป็นพลังงาน จากธรรมชาติแสงอาทิตย์เนี่ยน้ำนี่มาแล้วแยกออกสองทางเส้นนี้เป็นเส้นบน อยู่ริมถนนเส้นนี้ลงเส้นล่าง ไปวิ่งชายนู้นไปคุ้มศิลปินเหมือนกันวิ่งคู่กัน นี่เป็นน้ำผุด ขึ้นมา สูบขึ้นมาจาก บึงนะครับ อันนี้คือลำธารหิน หรือที่เราเรียกว่าครีก หรือลำธารหิน มาถึงต้นน้ำอีกแห่งนึง มีลำธารหินมาเห็นไหมครับ จากต้นน้ำนี่ก็ อาศัยพลังงานจากดวงอาทิตย์นั่นแหละ โลกเดือดอันนี้ไม่เดือดครับนี่เย็น เดี๋ยวจะทำลงฝั่งนี้อีก ทำลำธารหินเงี้ยเลาะ ครีกตรงนี้อีกเส้นแล้วก็ทำครีกผ่านไปนู่นแล้วมีลำธารเลาะไปสองฝั่ง คือทุกพื้นที่นี่ หนึ่งคุ้มนี่21หลังคาเรือนต้องได้น้ำจากภูเขานี้ คุ้มโน้นอีก20หลังคาเรือนคุ้มชาวนาก็จะได้น้ำจากที่นี่ คุ้มศิลปินก็จะได้น้ำจากที่นี่ถัดไปอีกก็เป็นคุ้มชาวนาบ้านนอก อันนี้ชาวนากรุงเทพอันนู้นชาวนาบ้านนอก ก็จะเอาน้ำจากภูเขาลูกนี้ครับ ภูเขาลูกนี้ ไม่ได้ไหลทั้งวันทั้งคืนนะครับไหลเฉพาะกลางวัน <laughs> เมื่อมีพระอาทิตย์ขึ้นครับ ถ้าพระอาทิตย์ตก น้ำเขาก็หยุดครับหลับเหมือนกันครับ สถานการณ์โลกเดือดประตูนรกเปิด ที่นี่โลกเย็นและประตูสวรรค์เปิดครับ ก็ต้องขอเวลาอีกสักนิดตอนนี้ต้นไม้มันยังไม่ขึ้น มันยังร้อนอยู่ในต้นไม้ยังไม่ ค่อยโต
ชุมชนนี้น่าอยู่ไหมครับ เป็นชุมชนที่สร้างธรรมชาติขึ้นเองด้วยหลักกสิกรรมธรรมชาติ นี่ครับบ้านอาจารย์ยักษ์มาสร้างเป็นหลังแรกในคุ้มนี้ครับ เป็นตัวอย่างเลยฮะ ดูคลองไส้ไก่ที่มีต้นไม้สวยงามมากเลยครับ บ้านหลังนี้ก็สร้างโดยพี่วรเกียรตินี่แหละครับนี่
ไอ้ด้านหน้าตรงเนี้ยริมถนนนี่ก็เพิ่งแต่งเป็นคลองไส้ไก่อาจารย์เดี๋ยวผมให้เขาแต่งให้จบเลย
ผู้บุกเบิกชุมชนแห่งนี้ครับ
แล้วเดี๋ยวปลูกต้นไม้
ใช่
แล้วก็ห่มฟางนะอาจารย์
ใช่เจ้าหิน
คลองไส้ไก่ที่นี่ยังต้องทำอีกเยอะครับ
ทำน้ำตกเป็นเนี่ย
ไปดูแผนของอาจารย์ยักษ์กันครับ ว่าจะทำอะไรตรงไหนต่อยังไงบ้าง
ต้องมีเหมือน ใต้เต็นท์น่ะทำให้สวยเดี๋ยวหินมาลงฝั่งนี้ เอาหินมาตกแต่งใส่ต้นไม้ให้มันดูเนียนเลยให้มันเป็นลำธารหน้าบ้านที่ใครมาเห็นแล้วอยากได้ ก็จะเอามุดหรือจะเอาทำคลิกข้ามมานี่ก็ได้ล่องเนี้ย ก็เลาะมาอย่าลึกตื้นๆน้ำวิ่งมาเนี่ยเริ่มนิ่งแล้วเห็นไหม เว้นระยะให้รถจอดได้เท่ากับช่วงรถฝั่งนี้ก็มึงเว้นเท่ากับช่วงรถขุดมานี่ ยืนยันนะรถเข้ามาต้องจอดได้ท้ายต้องไม่โผล่เกะกะ ทางตรงไม่ใช่ เอียงจอดตรงๆให้ได้เพราะว่าตอนเราขุดเราวัดได้คำนวณได้ ไม่ต้องเอียง โค้ง เนี่ยต้นไม้นี้จะไม่ตายไม่ต้องมาเดินรถคุณจะไม่เหนื่อย วิ่งมานี่แล้วเลาะมานี่ เลาะมาตรงนี้ต้องระวังมันมีท่ออยู่ใต้ดิน ต้องระวังให้ดีอย่าไปงัดเอาท่อผิวขึ้นมาข้างบนเอามาลงนี้มันจะเป็นน้ำตกลาดลงไป แล้วเดี๋ยวพี่เอาหินมาแต่งให้สวยเป็นน้ำตกเด็กก็จะวิ่งเล่น ไอ้ย่านนี้จะเคี้ยวเนี่ยไหม้แล้วเห็นป่ะใบไหม้แล้ว นั่นต้องการน้ำด่วน จอบยังได้เลยถ้าเป็นผมเอาจอบ แต่ว่ามันมีรถ เครื่องจักรแล้วเราก็ไม่ต้องไป ใช้จอบก็ได้ใช้เครื่องจักรเลย นี่มันมาแล้วเนี่ยเห็นไหม แค่มาแล้วก็ค่อยอุด ค่อยยันตรงไหนรั่วก็ค่อยยันมันก็จะไปได้ เดินข้ามก็ยาก เราต้องการให้มันไหลเฉยๆเราไม่ต้องการให้มันลึก ถ้าจะเลี้ยงปลาก็มาแต่งให้ลึกก็ไม่ว่าอะไร
คืออะไรอ่ะ
ทำไมไม่พอหรือเปล่า ต้องกว้างออกไปอีก
อ๋อเหรอคะ
ลึกออกไปอีก
อ้าว
ทำไม อะไรเป็นเครื่องบอกลูกพี่
กระแสน้ำ
พี่มาดูนี่
มันล้นเหรอไหน
ระดับมันเป็นตัวบอกว่าสูงเกิน คุณต้องลดระดับมันลงตรงนี้จะได้ไม่ข้าม ยิ่งฝนตกแรงจะข้ามไหม
อันนี้มันไหลมาทาง
มันข้ามแน่นอน floodway พี่เข้าใจคำว่า floodway เนาะ เมื่อเช้าอธิบายไปรอบแล้ว ปลามันแคบไงเห็นไหม
อุ๊ย ระวังสุขภาพด้วยครับอาจารย์ นี่เป็นแค่สาธิตสินะ
คุณเห็นไหมระดับมันลดทันที เราต้องกว้างเพราะอะไรมันมาสองสาย เอานะ อัดคลิปแล้วเปล่าผมจะไม่พูดอีกแล้วกูเบื่อมากเลย อัดคลิปไว้ใช่ไหมเดี๋ยวเอาไปเปิดคืนนี้เอาไปเปิด
ครับผม
ไปเรียนแบบ
อ้าวอาจารย์ลงมือทำเองอีกแล้ว
ทำไมแล้ว เนี่ย จะไหลไปไหม
เราไปดูกลุ่มที่ทำเสร็จแล้วกันดีกว่าครับมันสวยงามมากเลย
จริง
กับเดี่ยวเลยอะค่ะ
สมบูรณ์มันต้องแบบนี้ป่ะครับ
ใช่นี่แหละ แต่เนี่ยพอใช้ได้ คือที่ว่าพอใช้ได้เพราะอะไรเหยียบนี่
ได้ไหมอาจารย์
ใช้ได้
โอเคนะ
อันนี้อัตราการพังอ่ะมีน้อย
ไม่แบบที่มีรถใหญ่มาผ่านสองรอบแล้วค่ะรถแบบบรรทุกใหญ่ๆเลยค่ะที่มาขุดใช่ก็เลยแน่นขึ้น
ก็นี่ไง ก็ฝีมือคุณดีเข้าใจมากไหม
มันก็มียุคค่ะแล้วก็ทำให้แน่นขึ้นก็ดีค่ะ
ก็ใช่ไงกับฝีมือดีไงก็ชมอยู่เนี่ย ชื่นชมมันยังไม่ยอมรับอีก
พี่ยิ้ม
แล้วก็เอาต้นไม้ปลูกให้สวยๆแล้วเวลารากมันหยั่งยึดหมดเนี่ยนะ
ครับอาจารย์
มันจะไม่กระดิกไปไหนเลยคุณรู้ไหม เวลารากต้นข้าวเนี่ย
โอ้โหแน่นเลย
มันแทง โยงทั้งหมดเนี่ยปักไว้ตั้งข้างล่างเนี่ยไล่ขึ้นไปเวลารากมันยึดหมดเลย
ครับ
คืออาจารย์ตอนนี้น้ำมันเหมือนกับมันท่วมเพราะตอนนี้น้ำมัน
โอ้โห แล้วเวลาฝนตกหนักคุณจะมาดูอีกที ว่าตัวไหนแคบไปกว้างไปตื้นไป
ก็มากัด
อ๋อปรุง
ก็มาปรุง แต่ง
ตอนนี้คือทำให้น้ำมันโฟลได้พื้นที่แบบโอเคไม่มาเหนอะเจอนองตรงถนน
ให้โฟลว์ได้ก่อน มีน้ำลงอยู่อย่างเนี้ยขอ4จุดก่อน4ทิศก่อน
ตรงนั้นหนึ่งตรงนี้สอง
2แล้วก็เดี๋ยวมี
แล้วก็ตรงนี้สามสี่
3แล้วก็มี4ตรงนี้
เอาไหมคะเกลี่ยใช่ไหม
เนี่ยมันจะสะดวก
ขัดใจอาจารย์อีกแล้วสินะก็เลยลงมือทำเองอีกแล้ว
เดี๋ยวให้มันเป็นเนินสูงเพราะว่า
อ๋อ
เวลาน้ำหลากมันถึงจะต้องไม่ข้าม
งั้นเดี๋ยวใช้ไอ้นี่อ่ะ พี่ มันเครื่องมือเข้าไปหมดแล้วอะค่ะ
มันสูงขึ้นไปอีกคุณดูฝั่งโน้นสูงกว่าเห็นป่ะ
โอเคเดี๋ยว
เนี่ยฝั่งสูงกว่านะ
เขาเอาเครื่องมือไปแล้ว
เมื่อถนนเปียกแฉะแบบนี้ คนเดินไม่ต้องการรองเท้าเปื้อน อาจารย์ยักษ์ก็เลยจะพาทำสะพานคนเดิน
แล้วเดี๋ยวหนูจะทำที่อื่นด้วย
ใช่ไง
นี่ไงให้พี่เด็กเขาแต่งดีสัก
นี่มานี่ นี่ลงมานี่ ตั้งตรงไหนวะ
ผมเดินให้ดูครับ มันใช้งานได้ดีเลยแหละ สวยด้วย อู้หูอาจารย์ยักษ์สนุกมากเลยวันนี้ ทำเองตั้งหลายครั้งแน่ ออกกำลังเท่ากับออกกำลังกายครับ
สุมาเถอะ
อาจารย์ยักษ์เริ่มต้นปีใหม่ด้วยการทำบ้านที่ Eco Village บึงน้ำรัก สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน
พระอาทิตย์กำลังตกดินครับ
นี่โอเคได้ โอ้โห แสงสวยมากเลยครับ
สวย
1 2 3